สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับและตรงนี้เหมือนเดิมครับขอบคุณสำหรับพักยก77นะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้3คู่เนี่ย1คู่อยู่ในเอเชียกับอีก2คู่จะไปที่ยุโรปนะครับดูคู่แรกเนี่ยอยู่ในเอเชียกันก่อนในศึกเอเชียนคัพนัดเปิดสนามนะครับในเวลา 19 นาฬิกาตรงครับทีมชาติไทยครับวันนี้จะลงเกมแรกเจอทางมาลดีฟครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดต้องย้อนไปถึงปี 2012 เป็นไทยเอาชนะได้3-0นะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับ ไทยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับ เกมล่าสุดแพ้บาเรน 2-1 ครับ ส่วนทางมาลดีฟชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับ เกมล่าสุดอุ่นเครื่องเอาชนะบังคลาเทศมาสวยงาม 2-0 นะครับ ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ วันนี้เกมรับไทยจะนำทัพมาโดยทางจักรพันธ์ไพรสุวรรณนะครับ ตรงกลางธิติพันธ์พ่วงจันทร์โดยหน้าเป้าจะเป็นทางธีรศิลป์แดงดาครับ ส่วนทางมาลดีฟข้างหลังอาลีซามูครับ ตรงกลางอิบราฮิมไฮซามครับและหน้าเป้าจะเป็นทางฮัมซ่าโมฮัมเหม็ดครับก็ต้องบอกว่าไทยนะครับวันนี้ลงเล่นเกมเปิดสนามเกมเปิดสนามเนี่ยไม่มีง่ายอยู่แล้วครับทุกทัวร์นาเมนต์ครับแล้วก็อุ่นเครื่องเกมก่อนเนี่ยดันไปผ่อนเกมนะฮะทำให้โดนประตูทั้งในช่วงท้ายครึ่งแรกและท้ายครึ่งหลังแพ้เลยนะฮะวันนี้ก็น่าจะมาเน้นรับกลุ่มนะครับหวังแค่3แต้มพอนะครับส่วนทางมาลดีฟเป็นรองเยอะครับหน้าเสือแต่ว่าทีมงานของพวกเขาเนี่ยมาจากอิตาลีทั้งหมดเพราะฉะนั้นเรื่องของเกมรับเนี่ยน่าจะโดนจัดระเบียบมาได้ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นผมมองว่าคู่นี้ดูแล้วไม่น่าจะเละครับไม่น่าจะเกินครับไทยน่าจะชนะแน่แต่ไม่น่าจะพอครับน่าจะทำได้แค่เอาชนะมาลดีฟ2-0ครับคู่ที่2เราไปที่เนชั่นส์ลีกในยุโรปนะครับในลีก A กลุ่ม 4 กันเวลา 1:45 ไปดูทีมชาติเวลส์ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางฮอลแลนด์ครับเดี๋ยวคนนี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นฮอลแลนด์เอาชนะ3-2ครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับเวลส์ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดเอาชนะยูเครนนะครับตีตั๋วไปกาตาร์ไปรอบสุดท้ายฟุตบอลโลกนะครับส่วนทางฮอลแลนด์ชนะ 3 เสมอ 2 ครับเกมล่าสุดยอดเยี่ยมมากครับเอาชนะเบลเยียม 4-1 ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันนะครับวันนี้เวลส์ไม่น่าจะมาเต็มครับข้างหลังมีโจโรดอนครับตรงกลางเวสเบิร์นโดยหน้าเป้าจะเป็นทางแฮร์รี่วิลสันนะครับพวกตัวหลักๆหายไปครับส่วนทางฮอลแลนด์ข้างหลังเยเวนทิมเบอร์ครับกำลังเป็นข่าวกับยูไนเต็ดหนักเลยนะครับตรงกลางเมมฟิสเดปายเกมที่เราทำ2ประตูโดยหน้าเป้าจะเป็นทางสตีเวนเบิร์กไวครับก็ต้องบอกว่าเวลส์เพิ่งจะผ่านเข้าบอลโลกรอบสุดท้ายคงจะฉลองกันมาหนักแน่ๆนะฮะวันนี้ไม่น่าจะเต็มไม่น่าจะมากันเต็มระบบสักเท่าไหร่ครับต้องมาเจอฮอลแลนด์ที่ผ่านเบลเยียมมาสวยงามเกมที่แล้วนะครับวันนี้ก็น่าจะหมุนทีมเหมือนกันแต่ว่าแกหลักๆเนี่ยน่าจะยังลงกันครบนะฮะเพราะฉะนั้นดูแล้วศักยภาพเหนือกว่าด้วยกำลังมั่นใจด้วยฮอลแลนด์ไม่น่าพลาดครับผมมองว่าจะมาเอาชนะเวลส์ได้ถึงบ้าน2-0ครับเพราะเวลส์เนี่ยแฮงอยู่ครับคู่ท้ายเราไปที่ลีกเอกลุ่มหนึ่งในเนชั่นลีกเหมือนกันนะครับในเวลา 1:45 ครับ ไปดูไอร์แลนด์ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางยูเครนครับโดยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลนะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับไอร์แลนด์ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดแพ้อาร์เมเนียมา 1-0 นะครับส่วนทางยูเครนชนะ 4 แพ้ 1 ครับมาแพ้พลาดเกมล่าสุดเนี่ยนะแพ้เวลส์ 1-0 อดไป บอลโลกรอบสุดท้ายเลยนะครับ ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ วันนี้ไอร์แลนด์ข้างหลังจะมีทางเชนดัฟฟี่ครับ ตรงกลางเอนดาสตีเวนส์หน้าเป้าจะเป็นทางทรอยแพลอตครับ ส่วนทางยูเครนข้างหลังโอเล็กซานเดอร์คาราวาเยฟครับ ตรงกลางอันเดรยาโมเลนโกหน้าเป้าก็จะเป็นทางโรมันยาเลมชุกครับ ยังเป็นชุดใหญ่ครับ ก็ต้องบอกไอร์แลนด์ห่วยมากๆนะครับ ไม่ชนะในรายการนี้มา 11 เกมติด แล้วพวกเขายิงประตูใครไม่ได้มา 5 เกมติดแล้วห่วยขนาดไหนคิดดูแล้วกันนะครับ ส่วนยูเครนอกหักมาจากบอลโลกนะครับแต่ว่าต้องมาเน้นรายการนี้แทนแล้วนะฮะ แล้วก็ผมเชื่อว่าพวกเขายังเต็มที่แน่นอนเพื่อความสุขของประชาชนชาวยูเครนที่กำลังต้องการอยู่ในตอนนี้นะฮะมองว่านี้ยูเครนอย่างน้อยจะไม่แพ้ครับ แล้วผมมองว่าดีพอจะเอาชนะไอร์แลนด์ได้เลยถึงบ้าน 2-1 ครับ สรุปตาล่าเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกในเอเชียนคัพเนี่ยไทยครับจะเอาชนะมาลดีฟได้แค่ 2-0 ครับคู่ที่ 2 ไปที่เวลส์ครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางฮอลแลนด์ 0-2 และคู่สุดท้ายครับไอร์แลนด์จะเล่นในบ้านไอร์แลนด์ขออภัยครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางยูเครน 1-2 ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ อยากจะเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวไซด์ก้อยเนี่ยอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับ ดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดี แล้ววันนี้กลับมาเจอกันใหม่ วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ